ฟ้องหนูจะฟ้องเมื่อกี้หนูจับมือพี่ Tao พี่ Kacha หึงมากอ่ะพี่ Kacha แบบโกรธใหญ่เลย
พี่ผมพูดจริงๆนะ อย่าเอาออก เดี๋ยวเป็นประเด็นอีก
เขาก็ฟินกัน
เขาฟินกันเขาฟินกัน
เฮ้ยหน้าแย่ไม่ไหวแล้ว
คู่มั่งได้ไหม
ใช่
พี่เปลี่ยนคู่มั่งได้ไหมเนี่ย
รู้อยู่สีเดียวกันด้วยอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวชง
อุ้ยแตกแตก
ออน แบบว่าแบบว่าคือเราก็
เป็ดปิงอ่ะ
เป็ดปิง น่ารักอ่ะยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอ่ะอะไรอ่ะ
ใครนี่
ใครนี่
อยากแจมอ่ะอืม
เหลียอะไรกัน
เหลียอะไรกัน
ประชาชนสิวเหรอ
โอ้พี่
อุ้ย
ก็มันเข้ามาพอดี
ตบตบลิ้นตบ
พี่หนูบีบให้
เห็นซิวนูไหมเห็นซิวนูไหมเห็นซิวนูบ้าง
บวมลั่น
อย่าอย่าอย่าว่าอย่าว่า
ตบป่ะพี่รู้ป่ะว่าวันนี้
พี่ดูดิพี่แห้งมากเลยพี่ดูคนอื่นเขาล่ำๆกันทั้งนั้นอ่ะพี่
ก็เดี๋ยวเราบิวกำลังบิวอยู่
ก็กำลังบิวอยู่
burn อย่าบิวให้ burn
พี่แฟนหนูแฟนหนู
นิดเดียว ไม่มี
ไหนกล้ามไหนกล้ามหายไปไหนหมด
มีแต่กล้าม
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าแขนพี่กระชาย
ใหญ่กว่า
ตรงนี้เราก็ confirm ได้ว่าจอยถึก
ผอมที่สุด
ไม่จริงจอยแข็งแรง
อะไร
กดไลค์
กดลงกดไลค์อะไรล่ะกดไลค์อะไรล่ะฮะตลกใช่ไหมเห็นว่าเรื่องตลกใช่ไหมเออเอาสิเอาเลยตัที่เอาอย่าทะเลาะกัน
ไปไหน ไปงานสำหรับคนหล่อๆก็ไปกัน
ไปงานแถลงข่าวข้างล่างค่ะ ถ่ายตากล้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ลานสยามดิสค่ะ มางานแถลงข่าว เอ เอฟ All Season ค่ะที่จะสังเกตว่าแฟนคลับเยอะมาก ไม่เคยเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้มาก่อนค่ะนี่นี่น้องต้า
True Moment ครับ True Moment
เป็น winner ของซีซั่นที่แล้วนั่นเอง
วันนี้ออก True Moment บ่อยมาก สี่รอบแล้วนะครับผม ก็คิดถึง
สังเกตว่าคนเยอะมาก
เมื่อกี้ผมเดินตามตากล้องนะครับ เกือบโดนเหยียบนะครับตอนนี้ ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ดูหน้าตากล้องดูหน้าตากล้องดูหน้าตากล้องส้มส้มนะคะ
เออ
เด็กชาย Tao อ่ะ
คนเยอะมากครับ บี เอฟ เยอะมากฮะ เยอะเลย ร้อนมาก คนมาดูเยอะมากครับแฟนคลับเยอะมาก เช่
เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษอย่างหนึ่ง
ค่ะว่าวีทีนะ
ครับก็ถ้าจะเล่นมุกขนาดนี้ไปชม วี ที อาร์ กันเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ วี ที อาร์ ของเราอีกครั้งหนึ่งครับ เราแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ทีมด้วยกันครับ
ถูกต้องค่ะ
ตอบโจทย์เลยกลุ่มสี เอ เอฟ All Season
ถูกต้องค่ะแล้วก็เลยมีสี่ฤดูด้วยกันนะคะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราแนะนำเขาเลยไหม
แนะนำเลยดีกว่าค่ะแนะนำกันเลยดีกว่านะคะช่วงแรกนะคะขอแนะนำเป็นทีมของดิฉันก่อนนะคะ
ทีม summer
ใช่ค่ะ
ทีมที่เป็นว่าที่รองแชมป์
ทีมร้อนได้ขอเสียงด้วยค่ะ
วนไปนั่งเลยวนไปนั่งที่เลยวนไปนั่งที่
ที่ที่
วนเอาสีแดง
เอาเชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลยครับ
นะคะเขาจะพาลูกคณะนะคะลูกคณะเข้ามาด้วยนะคะ
ออกมากันครบแล้วแบบนี้นะก็ต้องพูดกันนิดนึง
ได้เลยค่ะ
ขอแบบดัง
ๆอะไร
ห้าสี่สามสองโลแรก
โอ้
บอกเขาไปเลยครับว่าเราน่าค้นหายังไงบ้างครับ ก็ดูจากหน้าตาของทีมเราแล้วนะครับ ก็น่าค้นหาแน่นอนครับแต่ละคน
ผมว่าเด็กคนนี้มีอนาคตนะ
ค่ะ
ไว้เขาหน่อยหนึ่งหน้าคล้ายๆเพื่อนผม
โจขอนิดนึงเมื่อกี้เขารีบๆพี่มารีบๆพี่มาเดี๋ยวพี่ไม่มีเสียงกรี๊ดทีมพี่ขอเก๋าเต๋ากลูต้าโยนยินด้วยฮะ พอแล้วเต๋านั่งนั่งพอละเก็บไว้งานเก็บวันนานเก็บไว้วันงาน
รู้ไหมว่าเธอนั้นที่สำคัญกับฉันไม่ต้องพูดแต่ฉันจะทำให้เธอใจอยู่ดูแล เธอก็เธอจะมีฉันคอยผูกพันห่วงใยอยู่ทุกวัน เธออยู่ไหน จะมองเธอใจก่อน คิดถึงเธอ โอ้ยคราวนี้ทำใจลำบาก เหลือเกิน ลำบาก คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
ขอเรียนเชิญคุณ สมหวังโตรักตระกูลนะครับผู้จัดการฝ่ายอาวุโสสายงาน การตลาดองค์กรธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับใครครับ
ขอเชิญคุณอากิจสุนทรวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัททรูแฟนเชียจำกัดค่ะ
อ่าพี่โอนะครับ
ครั้งนี้อยู่ในห้องแอร์อยู่ใน Impact Arena นะครับเพราะนั้นก็เล่นกันอย่างสนุกแล้วก็เย็น
ซึ่งผมก็หวังว่าคงงานนี้นะฮะก็คือจะให้ความสนุกกับลูกค้าของธนาคารกรุงศรีได้เต็มที่
เรามาแถลงข่าวเพื่อจะบอกว่าเราจะมีความสนุกสนานกันวันที่ สิบสอง พฤศจิกา การที่จะมารวมตัวกัน แปดสิบ กว่าคน เก้าสิบ กว่าคนเนี่ยสำหรับน้อง เอ เอฟ เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องยากนะครับก็ปรึกษาอันที่หนึ่งก็คือสมหมายก็เห็นด้วยว่าเราจะใช่ไหมครับบริจาคเงินส่วนหนึ่งใช่ไหมครับทุกที่นั่ง
ทุกๆบัตรที่เราจำหน่ายไปเนี่ยนะเราจะแบ่ง หนึ่งร้อย บาทต่อบัตรนะครับเอาไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเชิญชวนนะครับทุกท่านให้ได้มาร่วมสนุกและได้มาทำบุญด้วยครับ
แล้วหลังจากนี้เราจะนับเขาดาวแล้วเราน้องๆทุกคนตรงนี้ก็จะร่วมกันไปรับบริจาคนะครับทั่วบริเวณนี้ครับ
นี่คือภาพที่เรียกว่า ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีนะครับกับการรวมตัวกันขนาดนี้นะครับของเหล่าบรรดา เอ เอฟ นะครับแล้วก็รวมพลังกันทำสิ่งดีๆสาม สอง หนึ่ง พร้อมแล้วนะครับสำหรับกล่องที่จะออกไปรับบริจาค ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะครับ
ทำบุญร่วมกับ Tao นะครับชาติหน้าได้เจอกันอีกนะครับ
ชาติหน้าเกิดมาเป็นแฟนคลับกันอีก
ตอนนี้นะคะกำลังรับบริจาคค่ะโดยให้พี่ Tao เป็นตัวล่อค่ะโดยให้พี่ Tao เป็นตัวล่อนะคะไม่ใช่
บริจาคยัง
บริจาคไหมครับบริจาคไหมครับการกุศลครับผม
ตอนนี้กำลังเอ่อทำการกุศลค่ะทำความดีค่ะก็ให้ทุกคนบริจาคเงินช่วยน้ำท่วมค่ะหนูเป็นคนดีค่ะพี่วันนี้ บริจาคช่วยน้ำท่วมนะคะได้บริจาคหรือยังคะ True Moment ไทย True Moment ก็เก็บ ไทย True Moment ก็เก็บนะห้าสิบเลยค่ะ เมื่อกี้ได้เยอะมากเลย เป็นแฟนคลับผมด้วยแหละ
ขายเสื้อครับ นี่ตัวละสองร้อยบาทครับเอาไปช่วยช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
เอาได้เข้ามาได้เข้ามาค่ะตัวละสองร้อยถูกมากๆเลยค่ะถูกมากๆค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาขายเสื้อนะคะช่วยน้ำท่วมนะคะก็สนุกสนานมากทีเดียวซื้อไหมคะ
ก็เล่นกันแบบเพลินๆนะครับตรงนี้ผิดพลาดผิดพลาดอะไรยังไงประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่จะรักได้เพื่อไม่คิดไปเธอไป
บริจาคเยอะมากยอด ภูมิใจมากฮะ น่าปลื้มจริงๆ
Baby, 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 oh, oh, oh. จัสตินบีเบอร์มาได้ทุกเพลงจริง วันเวลาได้มองทางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เรารอ มันคุ้มค่าแค่ไหน มันคุ้มค่าแค่ไหน มันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้า
ถ้าขนาดนี้สามแสนแล้วมั้ง ฮะ ไม่ใช่ห้าพันแล้วมั้ง
เอาละครับนะก็คงจะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวบรรยากาศแบบนี้คงจะได้พบเจอกันอีกแน่นอน
ครับ
ใน
วันวันที่เท่าไหร่คะพี่โจ
วันที่ สิบสอง ครับ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับกับงานกรุงศรี เอ เอฟ All Season ก็วันนี้พวกเราตัวแทนของ เอ เอฟ นะครับที่มารับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในประเทศไทยนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับที่ร่วมบริจาคในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ
สนุกครับสนุกมีคนแบบว่ามาบริจาคเยอะมากเลยมีคนแบบให้สนับสนุนกิจกรรมเราเยอะมากเลยครับ
ก็วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับกรุงศรี เอ เอฟ Position นะครับก็อยากจะให้มาช่วยกันบริจาคครับเป็นการทำบุญด้วยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะทำบุญนะครับมากันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับกิจกรรม Who Am I ร้ายกาจนะครับก็หมดเวลาไปเมื่อประมาณ
เย็นนะ
หกโมงเย็นที่ผ่านมานะฮะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะประกาศผลนะครับคนที่ตอบถูกคนแรกเลยจะเป็นใครนะครับแล้วก็ยังมีผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านครับที่ถูกจับสุ่มขึ้นมาเพื่อจะได้รับของรางวัลนะครับ
อย่าลืมติดตามนะครับแล้วมีใครได้เห็นปกจริงบ้างยังอ่ะ
อ่า
อยากรู้ไหมว่ามีใครบ้างครับ
นาน
เดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้อะ
เบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งใครอ่ะไหน
เบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่งให้
ต้องดูก่อนจำไม่ได้
เบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่งใครให้เฟรมให้เฟรมพูดเลย
เบอร์หนึ่ง บีสองครับ
เบอร์สองครับเบอร์สอง
เบอร์สองหนอนครับ
อ่า
เบอร์สามพี่
เบอร์สาม
บักพุ่ง
บักน้องมะละกอ
น้องบักพุ่ง
น้องดิว
น้องบักพุ่ง
น้องดิวน้องดิวชอบกินมะละกอนะครับเบอร์สี่เบอร์สี่
ว้าย น้องแอน
น้องแอน
น้องแอนครับเบอร์ห้าน้องจอย
ลั่นลั่นครับลั่นน้องลั่นนะเบอร์หก
น้องหลิน
ไม่กินไผ่
ไม่กินไผ่กินไก่ซีพีนะน้องหลิน
โฆษณา
เบอร์เจ็ดใคร
แก่แล้วแก่แล้วใคร
ยายครับยาย
ยายแหลมนั่นเองน้อยแหลมเบอร์เจ็ดน้อยแหลม
เบอร์แปดละครับ
โดมกรลำครับ
ไอเวิร์นครับเบอร์แปดไอเวิร์น
เวิร์นเนี่ยขึ้น
เฮ้ย
เวิร์นเวิร์น
โดมกรลำครับ
เบอร์เก้าครับใครครับเบอร์เก้า
เบอร์เก้าโทนี่
พี่ต้น
ตามมีเลย
พี่ชายผมพี่ชายผม
ตามมีเลยเบอร์เก้าเนี่ย
พี่ชายผมไง
แชมป์ของเรา
พี่ชายผม
อ่ะแล้วแล้วคนสุดท้ายล่ะครับ
ยังยังเอาเอาคนที่คนที่ซ้ายก่อน
ไม่เอาไม่เอา
เบอร์สิบสองใครเบอร์สิบสอง
อ่า Kacha ครับพี่ Kacha
หน้าเดียวหน้าเดียว
แล้วคนที่คนที่สิบเอ็ดล่ะครับ
จะเป็นใครล่ะครับ
ครับ
ก็คนหน้าตาไม่ค่อยดีก็ข้ามไป
เอ้ยคนผมเองผมเองผมเองคนดำ
คนและเหลือคนสุดท้าย
คนสุดท้ายครับ
เองคนที่สิบครับ
อ่าน้องเฟรม
สังเกตว่าวงโคตรหล่อจะอยู่ติดกันครับต้นเจมก็ติดกัน
ครับผมติดตามชมได้พรุ่งนี้นะครับใครที่เป็นคนที่ตอบถูกคนแรกนะครับ
จะมีรายชื่อ
ใช่
คนแรกแล้วก็รายชื่อผู้โชคดีหนึ่งท่าน
ครับที่ตอบถูกทั้งหมดและถูกสุ่มขึ้นมา
เดี๋ยวเราทวนของรางวัลกันดีกว่า
คนที่ตอบถูก
เป็นคนแรกนะครับจะได้
First Print ครับผม
อัลบั้มของพวกเรานะครับพร้อมลายเซ็นพวกเราทั้งสิบสองคนนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผู้โชคดีนะครับ
ที่เราสุ่มขึ้นมาที่ตอบถูกเหมือนกันแล้วเรา
มีรายชื่อเหมือนกัน
ใช่จะได้รับหมอน AF8 นะครับพร้อมลายเซ็นพวกเราทั้งสิบสองคนเลย
yes
ตามชมกันนะครับ
ผมบ๊ายบายบ๊ายบายหลายรอบเลย
ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
ร้านอิ่มสะดวกเซเว่นอีเลฟเว่น
ธนาคารกรุงศรีอยุธยา
จำกัดมหาชน
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดอาหารแมวมีโอ
Wisdom Condo โครงการคุณภาพจากแมกโนเลีย
True Move H เครือข่าย สามจี Plus ที่ครอบคลุมมากที่สุดในประเทศไทย